โอเค กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Channel ChilleyeS.Gaming ครับผม วันนี้มาพามาสู่สาระดีๆกันอีกแล้วนะครับ ในเรื่องของวุ้นนะครับ แล้วก็ orb ในการอัปเกรดนะครับ ก็บางท่านยังสงสัยแน่นอนละถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็มาเติมเต็มให้ฟังจะได้คลายข้อสงสัยกันไปนะครับ มาดูที่เรื่องของวุ้นนั่นก่อนเลยนะครับ ยังมีคนที่สงสัยกันอยู่ว่าจริงๆวุ้นพวกนี้มันเอาอะไรไปทำอะไรคุ้มที่สุดหรือว่ามันไว้ทำอะไรล่ะ วุ้นประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆแล้ววุ้นพวกนี้มันมีหน้าที่ของมันหลักๆอ่ะไม่มีอะไรหรอก เอาไว้แดก ตรงๆกันเลย ก็คือเอาไว้แดกในที่นี้คือไม่ใช่เชิงไว้กินเพิ่ม EXP อย่างเดียวนะจริงๆผมก็เอาไปกินบ่อยๆไงบางทีมันรก เพราะว่าเราอัพไม่ทันหรอกได้มาเยอะนะครับ หลายๆทีแต่จริงๆอ่ะหน้าที่เขาจริงๆอ่ะครับโดยหลักเลยอ่ะมันเอาไว้เพื่ออัพดาวตัวละครเราหรือว่าใช้ในการวิวัฒนาการครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งปั้นชายนั่นเองวุ้นพวกนี้มันจะมาพร้อมกับเลเวลที่เต็มครับสังเกตมาพร้อมเลเวล max ของมันเลยก็คือ4ดาวก็เต็มที่40 3ดาวก็เต็มที่30แล้วเราต้องทำอะไรกับมันล่ะโดยหลักแล้ว ถ้าเราจะอัพตัว4ดาวขึ้น5ดาวเราอาจจะกินมันสดๆเลยก็ได้แต่วุ้น4ดาวเนี่ยจริงๆหน้าที่ของมันมันเอาไว้อัพตัว5ดาวขึ้น6ดาวเพราะว่า4ดาวครับเราต้อง evolution มัน เช่นยัดชายเข้าไป4ตัวนะครับเนี่ย1 2 3 4พอครบ4ก็ใช้เพชรตรงนี้ด้วยครับพวกเพชรวิวัฒนาการสีแดงเนี้ยเพื่อที่จะอัพขึ้นเป็นวุ้น5ดาวหลังจากนั้นพอเพื่อนๆได้วุ้น5ดาวครับเราก็เอาตัว5ดาวที่เลเวลเต็ม50เลเวลเต็ม50อย่างเงี้ย เพื่อที่จะ evolution ขึ้นไปสู่6ดาวนั่นเอง ผมเพิ่งอัพ <coughs> มายาฮวนไปขึ้น6ดาว ก็เลยไม่มีให้ดูสักเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่ามันเอาไว้อัพดาวครับหลักๆก็คือมันเลเวลเต็มมาแล้วเราไม่ต้องมานั่งเวลให้มันหรือว่าพามันไปให้เลเวลเต็มก่อน มันเป็น4ดาวพร้อมแล้วแล้วมันก็กิน4ดาวกันเองอ่ะ4ตัวเพื่อจะขึ้นเป็น5ดาวแล้วเราก็5ดาวเนี้ยไว้อัพพวก5ดาวขึ้นเป็น6ดาวก็ทำให้เราไม่ต้องมานั่งหาตัวมานั่งกินให้เสียเวลาเพราะ4ดาวบางทีเราก็ได้มาบ่อยไง ส่วนตัว3ดาวเนี้ยเราจะเอามาอัพอะไรก็ได้จะเอามากินก็ได้หรือเราจะเอามาไว้เพื่อ3ดาวทำเป็น4ดาวนะครับหลังจากนั้นมันจะเป็นวุ้น4ดาวแล้วก็มาอัพตัว4ดาวให้ขึ้นเป็น5ดาวนั่นเองเนี่ย evolution ใช้3ดาว3ตัวมันก็จะกลายเป็นวุ้น4ดาวแล้วเราก็ไปเป็นวัตถุดิบในการวิวัฒนาการหน้าที่ของมันมีแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ววุ้นนะครับเอาไว้วิวัฒนาการโดยที่ไม่เสียเวลาเพราะมันเลเวลเต็มอยู่แล้วเราก็อัพขึ้นไปนะครับประมาณนั้น ไปที่เรื่องของ orb ครับ orb นะครับอยู่ตรงคำว่า item ครับ orb เนี่ยก็คือพวกลูกแก้วพวกเนี้ยครับคือบางท่านก็ยังไม่ยุ่งกับมันไงก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงไหมนะครับหลักๆคือไม่มีอะไรเลยมันเอาไว้ตีบวกนะครับก็คือสมมุติอุปกรณ์เราบวก5กิน orb ไปอันนึงกลายเป็นบวก6เลยไม่สนว่าอุปกรณ์นั้นกี่ดาว หรือว่ามันต้องใช้หลายชิ้นแค่ไหนในการขึ้นไปสู่บวกทีละ1นะครับ การจะใช้ orb เนี้ยให้คุ้มค่าที่สุดครับคือมันก็เป็นตามประเภทนะ เนี่ย orb accessory นะครับแล้วมันก็จะมี accessory ก็เครื่องประดับ weapon ก็อาวุธนะครับก็ดูกันไปว่าเราจะไปตีอะไรนะครับหลักๆเลยก็คือ orb ครับไว้ขึ้นทีละบวกแล้วใช้ไงให้คุ้มที่สุดผมแนะนำว่านะครับฟังให้ชัดเจนนะผมแนะนำว่าใช้ orb ตีขึ้นตอนที่บวก12ขึ้นไปแล้วผมจะใช้ตอนช่วงนั้นส่วนมากเพราะว่าตอนช่วงบวกท้ายๆอะครับอย่างอาวุธเราบวกท้ายๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เวลามันบวกสูงๆแล้วเนี่ยอย่างบวก12อย่างเงี้ย เริ่มบวกสูงแล้วบางทีมันใช้หลายชิ้นไง ในการที่จะขึ้นไปสู่ขั้นต่อๆไปก็ว่ากันไปนะครับมันก็จะควรที่จะต้องใช้ในส่วนของ โอบในการตีบวกขึ้นไปเพราะไม่ต้องเสียจำนวนหลายชิ้นให้มันสิ้นเปลืองนะครับ อันเนี้ยมันก็คือโอบมันก็จะตามดาวของมันเหมือนกันแหละอย่าง5ดาวตรงนี้ก็คือมันไว้ตีได้แค่ เครื่องประดับ5ดาวนะครับไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะมีออบอย่างอื่นไหมให้ตีไหมนะเช่นโอบ4ดาว3ดาวก็ว่ากันไปแต่โดยหลักแล้วเนี่ยในตอนนี้มันก็มีแต่โอบ5ดาวแหละไว้ตีอุปกรณ์5ดาวตอนคุ้มที่สุดก็ควรตีช่วงปลายครับก็คือบวก12ไปถึงบวก15นั่นเองมันจะได้ไม่สิ้นเปลืองนะถ้าตีตั้งแต่บวกแรกๆอ่ะมันขึ้นไม่ยากครับเราตีไม่กี่ชิ้นมันก็ผ่านบวก1บวก2มาละเพราะฉะนั้นใช้โอบตอนช่วงท้ายๆจะคุ้มค่าที่สุดครับ มีคำถามหนึ่งก็คือ costume พี่ครับได้ costume มาแล้วมันอยู่ไหนไม่เห็นใช้ได้เลยนะครับเข้ามาที่ item ครับแล้วก็ไปที่เนี่ยครับมันจะมีแถวอยู่ด้านบนเนี่ยสังเกตเมาส์ผมนะแถวอยู่ด้านบนเรียงเลยนะครับไล่ไปอันสุดท้ายเป็นรูปเนี่ยไม้แขวนเสื้อครับแล้วก็แขวนเสื้อไว้ก็คือพวก costume หรือว่าเสื้อที่ใช้ในการสวมใส่เพื่อความสวยงามนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกนะครับไปแล้วก็กดคำว่าใช้แต่ว่าผมมีแล้วไง ไอ้แคมปัสมีแล้วนะครับ costume ก็ในที่นี้ถ้าเรามีแล้วเราควรทำไงกับมันก็ขายทิ้งนะครับเราขายทิ้งได้เลย sell ทิ้งไปเลยนะถ้าไม่ใช้ sell ไปปึ้งเนี่ยก็ได้เงิน 50,000 มีหน้าที่แค่นั้นแหละถ้าเสื้อเราซ้ำแล้วนะถ้าเสื้อนั้นๆเรามีแล้วเราก็ขายทิ้งไม่ต้องมางงอยู่ว่าไว้ทำอะไรนู่นนี่นั่นขายแม่งเลยนะครับประมาณนั้น หลักๆก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็มาในเรื่องของวุ้นอัปเกรดนะครับแล้วก็เรื่องของโอบใช้ยังไงให้คุ้มค่านะครับสุดท้ายก็คือ costume ใช้ยังไงแล้วถ้ามีเหลือเอาไปทำอะไรก็ขายทิ้งเลย นะครับ ถ้าชอบคลิปชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ติดตามข่าวสารอัปเดตเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ channel ผมไว้ได้เลย ผมกิตชิลไอครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟัง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ